VL ครับ part 3 VL นะ ราคาปัจจุบัน1บาท50 ตังค์ราคาเส้น 200 วัน1บาท75 VL ครับ part 3 ราคาปัจจุบัน1บาท50 ตังค์ราคาเส้น 200 วัน1บาท75 ตังค์ราคาปัจจุบันอยู่ใต้เส้น 200 วันมุมมองเป็นลงถูกไหมนะครับ ดูภาพใหญ่ของ VL VL เป็นหุ้นก็ไม่เก่ามากนะ เส้น 200 วันในภาพใหญ่เราไม่ดู VL เป็นหุ้นถ้าสำหรับผมไม่เก่าครับ ยังเชิงใหม่อยู่นะครับ VL เข้าตลาดประมาณปี 2019 ครับ ปรับฐานปี 2020 เนาะขึ้นไปทำแพงอยู่โซนปีนี้นะครับ แพงของ VL อยู่ประมาณ 3 บาทนิดๆ แพงนะ ถูกของ VL เนี่ยเศษสตังค์มาจากเศษสตังค์เลยนะครับ จาก IPO เนี่ย ราคา IPO ทำไฮไว้ประมาณบาท 76 ถูกไหมบาท 76 เนี่ยเป็นแพงในสมัยก่อน บาท 76 เป็นแพงตอนเข้า IPO แบบนี้ เป็นแพงตอนเข้า IPO ครับ จากแพง IPO ลงมาถูกเศษสตังค์นะครับ จบรอบนั้นไปนะครับ จากถูกเศษสตังค์ขึ้นไปแพงที่ 3 บาท ขึ้นไปแพงที่ 3 บาทนะครับ มุมมองผมเนี่ย หุ้น VL เนี่ย part 3 เราเนี่ย จบกันไป 2 รอบแล้ว คือจาก IPO ลงมาปรับฐานจบ 1 รอบ จากถูกปรับฐาน IPO ไปขึ้นไปแพง 3 บาทจบรอบ 2 ตอนนี้นะครับ ผมกำลังจะสังเกตได้ว่า ช่วงถูกที่สุดของ VL เนี่ย 79 สตางค์ช่วงถูกปัจจุบันบาท 35 บาท 35 นะ แต่จะบอกก่อนว่าไอ้ตรงถูกบาท 35 เนี่ย ในแนวคิดผมจริงๆเนี่ย อยากได้ 1 บาท บอกก่อน ในแนวคิดผมเนี่ยอยากได้ 1 บาท โอ้ยไม่หวังถึง 79 ตังค์หรอก แต่อยากได้ 1 บาทนะครับ แต่มุมมองตอนนี้เห็นทรงตัวนะครับ ทรงตัวที่ไม่หลุดบาท 35 ก็เลยมาอัพเป็นแนวทางของผู้ที่เล VL ไว้ สนใจ VL ไว้ว่ามันเริ่มวางแผนเข้าได้หรือยังนะครับ ผมจึงมองว่าจากแพง 3 บาทนิดๆลงมาถูกในโซนบาท 35 กรณีถ้า VL ไม่หลุดบาท 35 ตรงนี้เป็นถูกในรอบปัจจุบันไปแล้วนะ จากแพง 3 บาทลงมาถูกในช่วงบาท 35 จากถูกกำลังจะไปแพงครับ ในกรณีไม่หลุดบาท 35 นะ แต่บอกก่อนว่าถ้าเกิดคนตั้งใจจะปั้น VL เนี่ย ไม่ควรเก็บ 30-70 บอกก่อน ถ้าหลุดบาท 35 ควร stop loss และมารับใกล้ๆ 1 บาทจะดีกว่า อันนี้แนวคิดผมนะ แนวคิดผมนะครับ สรุปเทรนเป็นขาลงใน day รอบหุ้นภาพใหญ่เป็นถูกไปแพง แต่ไม่ใช่ถูกที่สุด ถูกที่สุดอยู่ 79 ตังค์ ถูกปัจจุบันอยู่บาท 35 ถ้าหลุดบาท 35 มันจะวิ่งลงมาหาเศษสตังค์หรือ 1 บาท ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ ไปดูแผนใน day ปรับเป็น day ย่อกราฟ ปรับฐาน ปรับฐาน ปรับฐานเตี้ยสุดของ VL อยู่ 79 ตังค์ ปรับฐานใกล้สุด บาท 35 บาท 35 นะครับ ที่ผมพูดไปตอนต้นว่าทำไมเราถึงไม่แบ่งแบบนี้คือตรงนี้ 30 และในช่วงนี้ 70 ถูกไหม เพราะผมเห็นว่าเปอร์เซ็นต์การลงอ่ะ ถ้ามันจะลงมาปรับฐาน 1 บาทอ่ะ จากบาท 35 น่ะ ผมคิดว่ามันลึก มันลึก มันลึกนะครับ ก็เลยคิดว่าถ้าในตอนราคาปัจจุบันบาท 50 เนี่ย เทียบกับบาท 35 เนี่ย จุดส่วนต่างมันอยู่เท่าไหร่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมคิดใน PC ก่อนนะ 1.5 ลบ 1.35 มีความเสี่ยงอยู่ 15 สตางค์ ผมคิดว่าถ้าเกิดคนสนใจ VL ในโซนถูกจริงๆเนี่ย 15 สตางค์ควรวางเป็นจุดคัดไป เป็นจุด stop loss ไป แล้วคุณลงมารับใกล้ๆ 1 บาท ผมว่ามุมมองมันคุ้มถือกว่า มันคุ้มถือกว่านะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะมองว่า อ้าว แล้วอย่างนี้ 30 70 ได้ไหม ก็ได้เหมือนกัน แต่บอกก่อนว่าหุ้นเนี่ย ตอนขึ้นน่ะมันช้า ตอนลงมันนาน ตอนลงมันนาน มันแช่นานกว่ามันจะขึ้นจริงๆ แต่คำถามคือคนที่เป็นสายปั้นสายถือยาวจริงเนี่ย ตรงนั้นเขาจะทำได้ แต่คนที่อีกแบบหนึ่งที่เป็นเก็งกำไร อยากได้อะไรไวๆ ขึ้นเร็วๆ อันนั้นคุณต้องไปเล่นหุ้นที่เขาเทรดกัน มีวอลลุ่มสูงๆ แล้วเป็นส่วนใหญ่มันจะอยู่โซนที่มันแพงไปแล้ว ถูกไหมนะครับ ก็เลยบอกก่อนว่าถ้าเกิดคนจะวางสมมุติว่าจุดนี้เราเข้าไปแล้วนะ สมมุติจุดนี้เราเข้าไปแล้ว แล้วหลุดบาท 35 เนี่ย ผมมองการเป็นการ stop loss นะ หลุดบาท 35 นะครับ แล้วคุณมาเก็บในช่วงนี้จะง่ายกว่า เนี่ย แบ่งเก็บ 100% ก็ได้ ในช่วงนี้จะง่ายกว่าที่คุณจะไปแบ่งแบบนี้ คุณจะไปแบ่งแบบนี้ นะครับ เพราะคิดว่าถ้าเกิดการ stop loss 15 สตางค์อ่ะในมุมมองผมแนวคิดผมนะมันไม่เยอะ นะครับ แล้วคุณเอาเงินที่เหลือเนี่ย มาแบ่งเข้าในโซน 79 ตังค์ถึง 1 บาทดีกว่า นะครับ แต่ถามว่าคนจะทำ สมมุติคนเขาสนใจ VL อยู่นะครับเขารอหุ้นปรับฐานอยู่ แต่เขาบอกว่าเขาใจร้อนอยากแบ่งเข้าตรงประมาณบาท 35 ถึงบาท 60 30% ก่อนได้ไหม แล้ว ถ้ามันหลุดบาท 35 เขาจะมาเก็บในโซน 79 ตังค์ถึง 1 บาทอีก 70% ได้ไหมได้นะครับ แต่มุมมองผมคิดว่า stop loss แล้วมารวบเก็บด้านล่าง เมื่อคุณได้เขาเรียกนะ เมื่อคุณได้ทุนที่ต่ำสะสมในจำนวนที่เยอะแล้วถือยาว มุมมองการสร้างกำไรในระยะยาวมันเยอะกว่า แต่ถ้าคุณถือทุนที่สูง แล้วเมื่อตอนที่มันลง 1 บาท มันลง 79 ตังค์หรือว่ามันลงต่ำกว่านั้นอะไรเงี้ย ความกลัวคุณอาจจะมา แล้วไปมาแผนที่คุณวางแผนไว้จะเข้า 70% น่ะ คุณทำได้หรือเปล่า มันต้องทำใจอย่างนั้นก่อนนะครับ เพราะคนถือยาวถือปั้นเนี่ยเขาต้องแผนชัด กำลังใจชัดด้วยนะถูกไหมนะครับ แจ้งประมาณนี้แจ้งประมาณนี้นะครับ ต่อไปดูกรอบปัจจุบันสั้นๆของ VL ว่า โอกาสที่มันจะหลุดบาท 35 มีไหม นะครับ กรอบปัจจุบันสั้นๆ คือกรอบนี้ กรอบนี้กรอบนี้ กรอบปัจจุบันสั้นๆ คือกรอบนี้ กรอบปัจจุบันเนี่ยสั้นๆแบบนี้ใช้ดูการขึ้นการลงด้วย และใช้ดูแนวรับแนวต้านด้วย และที่สำคัญใช้ดูแพทเทิร์นกลับตัวด้วย กรอบปัจจุบันคือไปข้างหน้าครับ แนวต้านในกรอบปัจจุบัน แนวรับในกรอบปัจจุบันนะครับ ดูค่าแน่นอน แนวต้านในกรอบปัจจุบันบาท 67 ตังค์แนวรับในกรอบปัจจุบันบาท 35 นะครับ ครึ่งทางเท่าไหร่ ครึ่งทางบาท 51 เห็นไหม คุณดูนะ คุณดูนะ ครึ่งทางบาท 51 นะ อันนี้ผมทำเรื่องแนวรับแนวต้านให้ดูก่อน เดี๋ยวกลับตัวเดี๋ยวทำอีกทีหนึ่งนะครับ ราคาปัจจุบันเท่าไหร่ บาท 50 ยังอยู่ในโซนแนวรับในกรอบปัจจุบันคือใต้บาท 50 ตังค์ถึงบาท 35 ตังค์โซนแนวต้านในกรอบปัจจุบันสั้นๆ คือเหนือบาท 50 ตังค์ถึงบาท 61 ตังค์นะครับ อ๋อ มันปิดบาท 50 ใช่ไหมอ่ะ ไม่เป็นไรครับ ก็ยังแบบ ยังอยู่โซนกลางๆในกรอบปัจจุบัน นะครับ แนวรับแรกคือโลของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาท 49 แนวต้านแรกคือไฮของแท่งเทียนปัจจุบันครับ บาท52สตางค์แท่งที่ผ่านมาก่อนปิดสงกรานต์ก็ยังวิ่งแคบๆนะ วิ่งไม่เยอะวิ่งไม่เยอะแล้วก็ปิดโดจิครับ ปิดโดจินะครับปิดโดจินะครับ แนวรับถัดมา ใช้เป็นแนวรับหลังพิงฝาคือบาท43โอ้ถ้าหลุดบาท43บาท35ก็ไม่น่าเหลือนะก็ไม่น่าเหลือนะครับ แนวต้านถัดไปบาท55ถ้าเบรกบาท55ได้ขึ้นต่อนะครับ แนวต้านถัดไปบาท60แนวต้านถัดไป บาท63แนวต้านสำคัญในรอบนี้กรอบสั้นๆของ VL Part 3 คือบาท67สตางค์ครับ สรุปแผน VL อีกหนึ่งรอบ แนวรับแรกบาท49แนวรับหลังพิงฝาบาท43บาท43ใช้เป็นสุด stop loss นะสำหรับคนไม่มีของนะหรือว่าคนที่มีแล้วเนี่ย หลุดบาท43ต้องออกนะเพราะถ้าหลุดบาท43บาท35ไม่เหลือนะถ้ามันหลุดบาท35มันจะวิ่งไปหาบาทหนึ่งนะเผลอๆเป็นเศษสตังค์นะครับ แนวต้านแรกบาท52แนวต้านถัดไปบาท55แนวต้านถัดไปบาท60แนวต้านถัดไปบาท63แนวต้านสำคัญในรอบนี้กรอบสั้นๆของ VL ครับบาท67บาท67นะครับ นะครับแต่จะบอกก่อนว่าถ้า VL ขึ้นไปผ่านบาท67ได้เนี่ยการชนเส้น200วันอีกครั้งเนี่ยในมุมมองของผมเนี่ยก็อาจจะมีย่อนะอาจจะมีย่อนะครับแต่ตอนเนี้ยอย่าเพิ่งลุ้นมันจะเบรกบาท67ตอนนี้ลุ้นให้มันไม่ให้หลุดบาท43ก่อน แผนประมาณนี้แผนประมาณนี้สำหรับคนมีของอยู่นะครับแต่คนทุนสูงเนี่ยก็ต้องแบบ โห คือมีคนมาถามบ่อย ตอนราคามันดอยไปแล้วแล้วเกิดมาวางแผนให้เนี่ยจุด stop loss มันไกลนะครับการคัดมันก็จะยากถูกไหม นะครับมันตอบยากไงมันตอบยากนะครับ ต่อไปแผนดูไปแล้ว แล้วก็วางแผนปั้นไปแล้วถูกไหมว่าถ้าเกิดปั้น VL ต้องคิดยังไงนะครับแล้ววางแผนรับยังไงหลุดบาท35ต้องทำยังไงก่อนแล้วลงไปเก็บตรงไหนถูกไหมแต่ตอนเนี้ยเราจะมองว่า ลบเส้นก่อนนะเราจะมองว่า VL เนี่ยมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปเบรก เส้น200วันไหมนะครับคุณดูรอบนี้นะ ดูรอบนี้ นี่คือรอบปัจจุบัน จากเท่าไหร่ จากบาท35ขึ้นไปบาท67ถูกไหม นี่คือรอบปัจจุบันเขานะครับรอบปัจจุบันเขาคุณดูการย่อถ้ากลับตัวผ่านต้องย่อไม่หลุดยังไงเอาไฟโบมาวัด เดี๋ยวลบเส้นลดตัวนี้ก่อน ถ้าคุณจะดูว่า กลับตัวผ่านไม่ผ่านคุณเอาไฟโบมาวัด งี้ วาง เอา 100% วางที่ high คือบาท67เอา 0% วางที่ low คือบาท35นะครับ แล้วคุณดูตรงนี้ คุณดูไฟโบ 50% กับไฟโบ 38.2% คุณตีเส้นไว้ก็ได้ เห็นไหม มีบาท 51 กับบาท 47 เห็นไหม ทำสีไว้ก็ได้ นะ แล้วคุณลบไฟโบออก คุณลบกรอบนี้ออก คุณจะรู้ว่า จากรอบเนี้ย เห็นไหม จากรอบเนี้ย จากบาท 35 ไปบาท 67 แล้วย่อเนี่ย ครึ่งทางของกรอบสั้นๆ VL เนี่ย มันอยู่บาท 50 บาท 51 แต่ห้ามหลุดบาท 47 ตอนนี้มันไม่หลุดนะ ตอนนี้ไม่หลุดบาท 47 นะ แต่อาจจะหลุดบาท 50 ลงมาบ้าง ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ การย่อตัวลงมาไม่หลุดครึ่งทางตัวเอง หรือฉลับไม่หลุดไฟโบ 38.2% เนี่ย มุมมองเป็นการพักตัวเพื่อขึ้นต่อได้ นะครับ แต่ คำถามคือทำไมผมบอกว่า เฮ้ย ถ้าหลุดบาท 35 คุณควร stop loss ออกมาแล้วเก็บทุน แล้วค่อยไปเก็บใน VL โซนด้านล่างประมาณ 1 บาท เพราะอะไร เพราะคิดว่าถ้าตรงเนี้ย ถ้าแผนตรงเนี้ยกลับตัวไม่ผ่าน คือหลุดบาท 47 การหลุดบาท 47 เนี่ย การที่จะไหลลงมาหลุดบาท 35 มันก็เป็นไปได้สูง คือแปลว่ากลับตัวไม่ผ่าน พอหลุดบาท 35 มันก็จะไหลลงไปไกลนะครับ ก็เลยบอกก่อนว่าถ้ากลับตัวผ่านได้ก็โอเค เป็นจุดเข้าที่ดีที่เหมาะสม แล้วก็วาง stop loss เอาที่บาท 43 ถูกไหมนะครับ ก็เลยบอกก่อนครับว่าตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดกลับตัวที่ดีอันหนึ่ง ถ้าไม่หลุดบาท 47 ถ้าไม่หลุดบาท 51 สตางค์ ประมาณนี้ คำถามคือถ้าหลุด คำถามคือถ้าไม่หลุดบาท 51 ถ้าไม่หลุดบาท 47 จุดตรงนี้จะไปถึงไหน ถูกไหม จุดตรงนี้จะไปถึงไหน ในคลิป STC ผมทำให้แล้ว เดี๋ยวจะทำใน VL ให้อีกว่า คุณต้องดูว่าจากบาท 35 เนี่ย ขึ้นไปบาท 67 กี่เปอร์เซ็นต์ คุณดูจากเครื่องมือนี้ นี่ หน้าตาเหมือนไม้บรรทัดเนี่ย เรียบออกมากดปุ๊บ แล้วคุณใช้นิ้วลากไปก่อนลากขึ้นปุ๊บ อย่างนี้ มันจะขึ้นมาแบบนี้ คุณเอาตัวหมุดแรกเนี่ย ไปวางที่บาท 35 แล้วคุณเอาหมุดที่2เนี่ยไปวางบาท 67 คุณจะรู้ว่าหุ้นตัวเนี้ย ตอนวิ่งขึ้นมา1รอบอะ แล้วย่อน่ะวิ่งมาประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ งั้นคุณก็จะคาดคะเนได้ว่าจากบาท 47 หรือบาท 51 เนี่ย การที่จะขึ้นได้อีกรอบหนึ่งอ่ะมันก็จะขึ้นประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นกันอ่ะลองวางดู อ่ะวิ่งดู คุณก็ตรงนี้วางบาท 47 เห็นไหม ถูกไหม นี่คุณก็พิมพ์เลย 1.47 พิมพ์ได้นะ แล้วคุณก็ไปดูว่าสักประมาณ 23% มันราคาไหน อ่ะ ดูนะ ตีสักบาท 80 อ่ะ บาท 80 อ่ะ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ ตีสักบาท ไหนลองประมาณบาท 90 เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ มันพิมพ์ได้นะ 29% เยอะไปนะครับ 29% เยอะไป เอาบาท 82 ดีกว่า นี่ เห็นไหม ประมาณนี้ ประมาณ 23% นิดๆ 23% นิดๆ ก็จึงมองว่าการที่ขึ้นย่อรอบนี้เนี่ย แล้วจะย่ออีกหนึ่งรอบเนี่ย ก็อยู่ประมาณแถวแถว บาท 82 อยู่แถวประมาณบาท 82 ถามว่าขึ้นยังไงใช่ไหม นี่ไง เดี๋ยวผมวาดให้ดูย่อก่อน ดูการขึ้นย่อนะ คุณมองแนวต้านนี้แนวต้านแรกถูกปะ เนี่ย ถูกไหมนะครับ การขึ้นจากบาท 35 ขึ้นไปหาบาท 67 แล้วย่อตัวลงมาครึ่งหนึ่ง ฉลับไม่หลุดไฟโบ 38.2 คือบาท 47 ถูกไหม การขึ้นอีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันก็จะคำนวณได้ว่า เอ้ย การขึ้น 1 รอบสั้นๆของ VL เนี่ย ประมาณ 20% นิดๆ เราก็เลยคำนวณจากบาท 47 ขึ้นไปไอ้ 20% นิดๆเนี่ย มันเท่าไหร่ ก็แถวๆนี้ ถูกปะ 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 นี่คือการกลับตัวสั้นๆประมาณนี้ คำถามคือ แล้วถ้าชนบาท 82 แล้วย่อตัวลงมาตรงไหนที่ไม่ควรหลุดใช่ไหม ที่ไม่ควรหลุดใช่ไหม ย่อตัวลงมาตรงไหนที่ไม่ควรหลุดใช่ไหม คุณก็ต้องวัดจากบาท 47 ถึงบาท 82 รอบเขาอะจากบาท 47 ถึงบาท 82 วัดแบบนี้ เอาไฟโบมาวัด นี่ คุณก็จะได้ ครึ่งทางของเขาคือบาท 65 กับบาท 80 คือไฟโบ 50% กับไฟโบ 38.2 ถูกปะเห็นนี่ปะ เนี่ย เห็นไหม ถูกไหมนะครับ แล้วคุณก็ตัวนี้มาตี คือบาท 60 ถูกไหม บาท 60 นะครับ แล้วก็บาท 65 ถูกไหม ประมาณนี้แล้วคุณก็ลบไฟโบออกไปจะได้ไม่เกะกะนะครับ ก็เลยบอกก่อนว่าเห็นไหม การที่ขึ้นไปชนบาท 82 แล้วย่อนะครับย่อตัวลงมาก็ต้องดูว่า ย่อตัวลงมาไม่ควรหลุดบาท 60 ไม่ควรหลุดบาท 65 การขึ้นไปต่อก็จะประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์เช่นกัน 20 กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม วัดได้นะ นี่จากบาท 60 ก็จะประมาณสัก2 บาทก่อนดูว่าเท่าไหร่ดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์คุณดูเปอร์เซ็นต์ก่อน 25% เยอะไปนะครับ 25% เยอะไปนะครับ อาจจะบาท 90 18% เอาบาท 95 อย่างเงี้ย คุณวัดอย่างนี้ขึ้นไปได้นะครับ บาท 98 บาท 97เงี้ย เนี่ยประมาณ 23% คือบาท 97 คุณก็จะมองออกว่าการขึ้นอีกหนึ่งครั้งเนี่ย ก็อาจจะไปชนแถวๆนี้ ก็คือแนวต้านเขาแหละ ไม่เกิน2บาท2ตังค์ ไม่เกิน2บาท2ตังค์นะครับ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมวัดให้ดูนะ แบบนี้นะ จากบาท 35 ขึ้นไปชนบาท 67 ย่อลงมา ไม่หลุดครึ่งทางคือไม่หลุดบาท 51 ไม่หลุดบาท 47 ขึ้นต่อครับ ขึ้นต่อขึ้นไปหาบาท 82 ระหว่างกรอบใหม่ก็คือบาท 47 ถึงบาท 82 ย่อลงมาก็ไม่ควรหลุดบาท 60 กับบาท 65 ถูกไหม ย่อลงมานะครับ พอกลับไปใหม่จากบาท 60 ขึ้นไปมอง 20% เหมือนกันก็ประมาณนี้2บาท2ตังค์ VL ประมาณนี้ครับขอบคุณ FC ที่ติดตามช่องด้วยครับขอบคุณครับ
แจ้งสมาชิกที่ต้องการใช้ระบบกราฟ S Pen Mobile ครับ แบบกราฟที่ผมใช้ในช่องอ่ะ เผื่อบางคนที่เขาแบบว่าอยากใช้เห็นมันชัดดีตีเส้นง่ายหรือว่าอยากทำกราฟตามผมนะครับ ให้สมาชิกหรือ FC ของช่องครับที่ยังไม่มีระบบกราฟ S Pen Mobile ใช้ คุณสามารถติดต่อโบรกของช่องได้ โบรกของช่องเป็นโบรก UOB Marketing ชื่อน้องโอ เบอร์โทรนะครับ 0898158756 เบอร์น้องโอนะ ให้โทรไปก่อนนะจ๊ะ แล้วค่อย add ไลน์คุยกัน นะครับ เพราะว่าตอนนี้ถึงแม้ โบรกของ UOB เนี่ยยังไม่มี S Pen Mobile ให้ใช้ก็ตาม แต่น้องโอสามารถแก้ไขได้ในการที่ โบกเปิดร่วมกับ CGS แล้วใช้ S Pen Mobile ได้ คุณจะเทรดพอร์ตไหน คุณจะเทรด UOB หรือคุณจะเทรด CGS เป็นการสนับสนุนช่องทั้งคู่ ขอให้เป็นการเปิดบัญชีผ่าน Marketing ชื่อน้องโอก็พอ แค่นั้นผมก็ขอบคุณมากๆแล้วครับ ประมาณนี้นะครับ
สมาชิก หรือว่า FC ช่อง YouTube ครับ ต้องการเข้ากรุ๊ปไลน์ของช่อง ให้ทักข้อความเพจ ทัก inbox เพจ เพจชื่อเดียวกับช่องรูปเดียวกับช่องเลยนะครับ ทักข้อความมานะ ทัก inbox มานะครับ อย่าคอมเมนต์เดี๋ยวผมจะมองไม่เห็นนะครับ เพราะว่าผมทำช่องคนเดียวนะครับ ผมทำเพจคนเดียวนะครับ มุมมองมันอาจจะไม่ทันนะครับ แล้วก็ ขอบคุณสมาชิกทุกท่านด้วยที่ อุดหนุนโบรกของช่องนะครับ อุดหนุนโบรกของช่องนะ ผมก็รู้สึกแบบดีใจอะดีใจนะครับ ที่สมาชิกช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ช่วยเหลือตรงนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับ ก็ใครต้องการนะครับ ต้องการเปิดโบรก ที่สนับสนุนช่อง ก็ให้ติดต่อเบอร์นี้มา Line ID นี้มา ติดต่อน้องโอไปเลย Marketing ชื่อน้องโอนะครับ ชื่อน้องโอนะโบรก UOB ท่านเดียวเท่านั้น ตอนนี้นะ ท่านเดียวเท่านั้นนะครับนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณหัวหน้าน้องโอและน้องโอด้วย ที่ช่วยประสานงานกับสมาชิกที่ต้องการเปิดบัญชีหุ้น และบัญชี TFEX นะครับ นะครับ